รถยนต์เก๋ง Honda Civic ชนท้ายรถกระบะขณะกำลังเลี้ยว รถเก๋งไฟลุกเพราะติดตั้งแก๊ส แอล พี จี ทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บรวม หก ราย เวลาประมาณ ห้านาฬิกาวันที่ ยี่สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ร้อยตำรวจโทวีรวิทย์บัวสันเทีย พนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรคลองใหญ่ ได้รับแจ้งว่าเกิดอุบัติเหตุที่บริเวณโรงน้ำแข็งเฉลิมพล หลักกิโลเมตรที่ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเอ็ด ถนนสายตราดคลองใหญ่หมู่หนึ่ง บ้านบางอิน ตำบลคลองใหญ่ อำเภอคลองใหญ่ จังหวัดตราด ซึ่งมีผู้ได้รับบาดเจ็บในที่เกิดเหตุจำนวน หก ราย จึงประสานไปยังเจ้าหน้าที่กู้ภัยอำเภอคลองใหญ่ เพื่อช่วยนำตัวผู้บาดเจ็บนั้นส่งโรงพยาบาลคลองใหญ่ หลังรับแจ้งเจ้าหน้าที่จึงรีบเดินทางไปตรวจสอบในที่เกิดเหตุ พบรถกระบะและรถเก๋งชนท้ายกันขวางถนนอยู่ รถคันแรกเป็นรถยนต์กระบะนิสสันบิ๊กเอ็มแคปหมายเลขทะเบียนบใบไม้ชอชิง ห้าเก้าเจ็ด จังหวัดชุมพร สีบรอนเงิน โดยมีนายยงยุทธจันคีรี อายุ สี่สิบห้า ปี เป็นผู้ขับขี่ ได้รับบาดเจ็บเนื่องจากลำตัวกระแทกกับพวงมาลัย สภาพกระบะด้านหน้าได้รับความเสียหายพังยับเยิน ขณะที่อีกคันหนึ่งเป็นรถเก๋งยี่ห้อ Honda Civic สีเขียว หมายเลขทะเบียนกไก่ขไข่ ห้าเจ็ดแปดห้า ตราด ด้านหน้าได้รับความเสียหาย เนื่องจากการชนที่ท้ายกระบะ โดยมีผู้อาศัยมาในรถจำนวน ห้า คน ซึ่งประกอบไปด้วย นายภัทรชัยศรีสวน อายุ ยี่สิบแปด ปี ซึ่งเป็นผู้ขับขี่ นางธิดาศรีเบญจลักษณ์ อายุ ยี่สิบแปด ปี ได้รับบาดเจ็บที่ใบหน้าและดั้งจมูกหัก เด็กชายคาวินศรีสวน อายุ สาม ขวบ บาดเจ็บที่ใบหน้า เด็กหญิงสุคนธา ตั้งเทียน อายุ ห้า ปี ได้รับบาดเจ็บที่ใบหน้าแขนด้านซ้ายหัก และนายสุทธิพงศ์ศรีสวน อายุ ยี่สิบ ปี ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย ซึ่งเจ้าหน้าที่กู้ภัยได้นำตัวทั้งหมดส่งโรงพยาบาลคลองใหญ่ จากการสอบถามจากชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่เกิดเหตุพบว่า รถยนต์ทั้งสองคันนั้นได้วิ่งตามกันมา จากตัวอำเภอเมืองคลองใหญ่ด้วยความเร็ว เมื่อมาถึงที่เกิดเหตุ ซึ่งมีความมืด รถยนต์กระบะที่วิ่งนำหน้ากำลังชะลอความเร็ว แล้วเปิดไฟเลี้ยว เตรียมจะเลี้ยวข้ามเลนเพื่อจะเข้าบ้านพัก ขณะที่รถเก๋งที่วิ่งตามมาได้พุ่งชนเข้าที่ด้านท้ายของรถกระบะอย่างแรง จนมีเสียงดังสนั่น ทำให้ด้านหน้าพังยับเยิน และได้เกิดไฟลุกไหม้ขึ้นที่ห้องเครื่องของรถเก๋ง เนื่องจากรถเก๋งนั้นได้ติดตั้งแก๊ส แอล พี จี แต่โชคดี เจ้าหน้าที่อาสาสมัครกู้ภัยได้ใช้เครื่องดับเพลิงดับไว้ได้ทัน ในเบื้องต้นเจ้าหน้าที่สันนิษฐานว่าคนขับรถเก๋งที่ขับมาด้วยความเร็วอาจไม่ทันระวัง ประกอบกับถนนลื่นเนื่องจากฝนเพิ่งหยุดตกไป จึงไม่สามารถบังคับรถให้หยุดได้ และเกิดการชนจนได้รับความเสียหายดังกล่าว